สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับแม่หมอ Toeyly ในคลิปแบบ Pick a Card นะคะมาเรามาดูกันสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือหัวข้อที่ว่าอะไรในตัวคุณนะที่ทำให้เขารู้สึกว่า ช่างมีเสน่ห์เหลือเกินมาก็มีไพ่ทั้งหมดนะคะ3กอง3สำรับให้ทุกๆคนได้เลือกนะจ๊ะเริ่มตั้งแต่ซ้ายมือนะคะ เป็นกองที่1เรียงไปเลยค่ะกองที่2และกองที่3ค่ะ ให้เลือกไพ่ที่คิดว่าเราชอบและดึงดูดเรามากที่สุดได้เลย โอเค ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เราจะไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะไป มาจ้าชาวกองแรกนะคะ คนที่เลือกสำรับนี้นะมาดูกันเลย เสน่ห์อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่าอะไรในตัวคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่าช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน มา สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างลุยๆค่อนข้างเป็นคนที่เหมือนแบบว่าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอะไรง่ายๆคือลุยคือฉันจะฟาดฟันฉันไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เขามองว่าโหช่างมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่อาจจะแบบถึงไหนถึงการรักเพื่อนเลี้ยงเพื่อนสุดยอดเลยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีความคิดที่อาจจะแปลกๆแหวกแนวพลิกแพลงบาง คนในที่นี้อาจจะเป็นคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเองหรือมีความคิดอะไรที่แบบแปลกๆพลิกแพลงไม่เหมือนคนอื่นเขาว่ากล้าคิดกล้าทำอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเนี่ยแหละก็คือสิ่งที่ทำให้เขามองนะคะแล้วเขารู้สึกว่าแหมช่างมีเสน่ห์เหลือเกินจ้าเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่2ค่ะไป จ้ามาจากชาวสำรับที่2นะคะสำรับนี้นะมาดูกันเลยนะคะว่าอะไรในตัวคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีเสน่ห์เหลือเกิน สำหรับชาวกองนี้นะคะคุณเป็นคนที่เหมือนมีความรู้สึกเป็นคนกล้าได้เนาะกล้าได้กล้าเสียอะไรเงี้ยไม่กลัวต่อการสูญเสียคือแบบว่า ใจถึงเหมือนเป็นคนใจถึงอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีเหตุและผล เวลาใครเข้าใกล้คุณหรือว่าขอคำปรึกษาหรือพูดอะไรกับคุณเงี้ยจะรู้สึกสบายใจคุณจะมัก มีผู้คนอยากมาคุยด้วยหรือขอความคิดเห็นหรือให้คำปรึกษาอะไรมาขอคำปรึกษาอะไรความแนะนำอะไรดีๆจากคุณอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ช่วยคุณให้เขาได้ดีค่ะนะแล้วก็เป็นคนที่พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่มีการถอยย้อนกลับเป็นคนที่แบบว่าถ้าคิดจะทำอะไรแล้วก็คือทำเลยไม่มีการมองข้างหลังไม่มีการชะงักไม่มีการแบบว่า คิดแล้วคิดอีกหรือลังเลอะไรเงี้ยเป็นคนสบายๆง่ายๆไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายพูดจาคำพูดคำจาเป็นคน friendly มีเสน่ห์ผู้คนชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนี่แหละก็คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยนะคะช่างมีเสน่ห์เหลือเกินจ้า มาเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่3เลยค่ะไป มาจ้าสำหรับผู้ที่เลือกกองที่3นะคะสำหรับนี้นะมาดูกัน อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันช่างมีเสน่ห์เหลือเกินอย่างแรกเลยแม่หมอว่าเป็นความใจดี คนชาวสำรับนี้นะคะเป็นคนที่ใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ ใครเนี่ยมักจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณบางคนอาจจะเป็นสายธรรมะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเชื่อเรื่องบาปเรื่องกรรมเรื่องบาปเรื่องบุญชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นคนที่ไม่ค่อยปริปากที่จะขอความช่วยเหลือจากใครมักจะลงแรงลงมือทำด้วยตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่จะไม่ถ้าไม่แบบเหนือบ่ากว่าแรงจริงๆจะไม่ร้องเรียกไม่ขอความช่วยเหลือจากใครอย่างเงี้ยแล้วก็คือจะทำได้ด้วยทำได้ดีด้วยอะไรเงี้ยเป็นคนใสๆน่ารักละมุนละมุนเหมือนเด็กๆอะไรเงี้ยบทเวลาไม่พูดคือไม่พูดเลยนะแต่ว่าถ้าคนกองเนี้ยลองได้พูดแล้วนะคะคำพูดของคุณเนี่ยจะเสียดแทงจิตใจคนเป็นคนแบบว่าถ้าเกิดจะว่าอะไรใครก็จะไม่ได้ว่าโป้งๆแต่จะใช้คำพูดที่เหมือนเชือดเฉือนใจอะไรเงี้ยแบบคนฟังแล้วก็คือแบบมันลึกอะมันเจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละค่ะก็คือ ในตัวคุณคือเสน่ห์ในตัวคุณที่เขามองว่าแหมช่างมีเสน่ห์เหลือเกินจ้าชาวกองที่3